สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนอีกเช่นเคย มิตรรักแฟนเพลงสาธิตไตต่ำ
เดี๋ยว
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในป่าลึก
<laughs>
เราจะไม่เตรียมอะไรมาเลย เราจะมาหากินเอาข้างหน้า อืม
เออ เดี๋ยว
อืมมาดูซิว่า เราจะมานไหม เราไม่ได้เอายังมาเลยครับ ท่านมาได้ปลา กระวดเอา เออ เพราะว่ามันอยู่เลือกแห้งเพราะว่ามันอยู่ในป่า เลือกแห้งครับ อืม นะ จะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินไปเจอหาหน่อไม้มาแกงแน่อืม
อืม
ก็เอา ซีเบ็ดใส่เบ็ดแน่อืมมันจะได้บ่นะครับเนาะไปดูกันพี่น้องครับ
อืม
บรรยากาศสุดยอดเลยดี
บรรยากาศสุดยอด
ไป
นะ
แก้ว พอดีเลย พอดีโต๊ะเลยนะครับ หลายเดียว
อู้เนื้อไอ้พอดีอ่ะ
แก้ว
เดี๋ยว
อาทิตย์ทำอะไร
แกงกินยาลูกครับ
จะสูบจะสูบก็ไข่เป็นมวลนะสาธิตนะเขาไม่เอาไว้ซอยนะ แก้วสมุนไพรเพื่อสุขภาพ คือเกา คือเกาเหรอน้อง อ่านี่แหละครับบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศที่เราจะมา เอาชีวิตรอดนะครับในป่าครึ่งวันนะครับ
โอ้ เนี่ย
เอาชีวิตรอดในป่าครึ่งวันนะครับนี่แล้วเราจะมาเฉลยตอนท้ายว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะครับเนาะ เอาชีวิตรอดในป่าครึ่งวันครับกับสาธิตไต่ต่ำอีกเช่นเคย โอ้ ขั้วปลาว่าเอาว่าท่านไหนอยู่ แต่ว่าสาธิตก็เตรียมเขียงไว้แล้ว อ้าวท่านกินอยู่จะได้มาเตรียมเคียงไว้จะฝากแล้วเลย โอ้มาทาน
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเที่ยงไม่แบบป่วยบาครับ
มาทานแก้ว แล้วมันก็สองหลังครับ สามสี่ห้าโอ้ เจ้าที่เจ้าทางเลย ลูกมาหาอยู่อยู่หากินไก่ปานนี้ให้ลูกได้กินน้ำเนี้ยขี่ที่ไร
เออ
เห็นอยู่บ่มีอันนี้ฟันหัวอะไรได้กี่ทีแล้วก็ได้ <laughs> มาเด้อมาเด้อครับได้กินโอ้อาทิตย์ไปบอกนี่มองคุณ โอ้ขึ้นใหญ่เลย อ่าอ่ะเห็นนี่ก็บ่บุ่มปลากระป๋องเลยว่าเนี่ย นะครับมาพี่น้องปองไปสุบุสุคน ตกปลามาครึ่งวันแล้วสาธิต
ไม่ได้มาเลย
<laughs> ก็เจ้าที่มันกี่ทีครั้งเนาะ ให้ลูกให้ร้านกินเองก็ไม่ได้ กินกับมุมมุมปลากระป๋องหรอกพี่น้องเลย
เออ
สวดคือเก่า โอ้ตายเด้ อืม ในเนี่ย นี่ถวยพ่อม พี่ให้เรา ของเถี่ย <laughs> ยังอยู่วะมืออึด มันจะกินนะมืออึด ห่ออย่างเดียว เออ เอาเลยว่าจะอดตายเลย เฮีย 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 สมเฮีย เฮียเกียงทำไมเฮียเฮีย นี่สมสมหมู สมหม้อ เอายังเอียกว่านี่ เพียพริกเพีย ทอดเกลือ เพียเขา
มีมันเยอะเลยบาไปหมดตัว
ได้แล้ว ร้อนถึง คือร้อนจะได้แล้วเนาะ
กิน
นี่เรียกปลาสาธิต นี่เรียกปลา
กินปลากระป๋อง
ว่ายังสันปลากระคักได้เนี่ยมันไก่ดิเนี่ย ส้มหมูพี่น้อง อืม ครับผม กินมา อืม แบบถึงใจ ทุกคนมาเท่า เนื้อปลา ปลาทะเล อย่างดี อืม
อืม
หม้อมี
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ อืมน้ำไหล นะ มีน้ำครับ ขอน้ำยินน้ำกันเลยพี่น้อง
อืม กินนะบอย
เขาจะมัก มาเดี๋ยวสอนมานำเนาะ ขออยากใช้มือนะครับ หยุม นี่พี่น้องเห็นเนาะ แกงมาใหม่
อืม
มาเท่า นี่ ลูกทุ่ง ปุ๋ยเอาอาทิตย์นี่ อืม เนื้อปลา
แซ่บเบื่อ
อย่างมันก็ มันเอาเอ้ย นะ เนียนๆกินเทียนเลยพี่น้อง นี่เนื้อกับหนัง ส้มหมูจรินนะครับสั่งได้ที่จรินนะ
แซ่บอีกครับ
อืม หนังก็ อืม
อืม
ปลาท่านตายหมดท่านเจ็ด แม่งปลาท่านตายพี่น้องเต้นออกจากมือเลยจ้าจ้าเลยตาต่อตาเลย ปลาท่านตายไหม มันก็น่านี่หักคอมันเลย ครับ ก็ มันได้บรรยากาศนะ
มันเขาแซ่บ บรรยากาศมันไหน
เออน้ำตาไหล
แซ่บป่ะ ตึกมาตึกคนบ้านเฮา นี่นะปลาปลาให้กันละ
เออ
เดี๋ยวคุย อืมครับเจ้าเลย อืม
อืม
สุด สุดมามัน
อื้อหือ
สุดยอดแล้ว
นี่สุดยอด กินอยู่ห้องมาเสียเลย กินใน ทงในปลานี่ด่วน เสียพวกเขา อื้อหือ อืม หมูเผ็ด
กินกินไม่ อะไร กินหมูขึ้นมาน้ำลายเลย
เออ ยาก อืม เสียบมันหิว มันจะเด็ด มันแสบทั้งหิวครับพี่น้องครับ เบ้ย อืม
หนูโมดแบบมา
ว้ายที่เด็ดเลย สมหมูที่เด็ด บอกคำเดียวว่า อูมามิ เบิดเท่านั้น ไงเลย ข้ามตาเหลือก
มีก็ได้เดือด
อืม
มาเจอพี่เจ้า
สุดยอด กินเบิดเขา มากินข้าวอยู่นี่ครับเออ มอง มันจะจัดงานเนาะ
เออ
มองนี่คือจัดงานนั่นโสมหนาวของลูกพี่ ที่ลูกพี่ จะมีมือปราบของเรานั่นเองมันใหญ่ มาร้อยปลาเพิ่น ปลาเนี่ยไม่กี่ทีเลย
มี มีที่ไหน
ปลาก็บ่กินเบ็ดเนาะ ไม่ได้บอกเพิ่นไว้บ่ร้อยมาเนี่ยนี่ นี่คือที่ อย่างมาอีกที่หนึ่งนะครับของ ลูกพี่ จอนนี่ มันซื้อไว้ เป็นอันบ่อตกปลาเก่า มีซื้อมันจะเฮ็ดรีสอร์ทที่นั่นแหละมันจะเฮ็ดแต่ว่าหน้าหนาวนี้เจอแน่นอน แคมปิ้งแคมปิ้ง สายแคมปิ้งครับ ตรงนี้เลย เป็นปลาเป็นติดลำธาร เงียบสงบสายกางเต็นท์ต้องมาหน้าหนาวบรรยากาศดีมากครับผม นะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อำลาพระจากพี่น้องไปก่อน
อ่า
กินเขาอิ่มเลยก็ไว้อายเมื่อได้บาทเนี่ย
ครับ
เมื่อไรดอกปลา เจ้าที่แพงไร
หาว่ามันดื้อ อยู่อยู่อยู่บนหัวเหี่ยวบ่ได้
เราไปซื้อกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปซื้อปลากันอยู่ที่บ้านหัวหิว ก็เสียก็เสียทางไว้มาวืดมีสูปลาไปกินปลายังไปซื้อเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง <laughs> แก้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจวดจ้าดฟาดบึ้ม
สวัสดีครับ
แซ่บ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 
กินเหรอ